วันนี้จะพาไปชมของดีราคาถูกที่สุดของโลก นั่นก็คือ ข้าว ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์ ลักษณะภูมิศาสตร์พื้นที่ปลูกข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์นั้นเป็นพื้นที่ราบระหว่างหุบเขา มีภูเขาล้อมรอบทุกทิศทางเป็นวงกลมจึงเป็นที่มาของชื่อตามที่ตั้งว่าเขาวง พื้นที่เป็นแอ่งกระทะมีเทือกเขาภูพานกั้นระหว่างอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์กับอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหาร ลักษณะข้าวเหนียวเขาวงนะครับ ข้าวเหนียวเขาวงกาฬสินธุ์นั้นหมายถึงข้าวพันธุ์กอเดียว คือข้าวพันธุ์พื้นเมืองนั่นเอง และก็ข้าวพันธุ์กขหก ซึ่งเป็นข้าวเหนียวที่ไวต่อช่วงแสง ปลูกได้เฉพาะในฤดูนาปีในเขตพื้นที่อำเภอเขาวง อำเภอกุชินาราย เฉพาะตำบลนาโกและตำบลหนองห้าง และก็อำเภอนาคู และก็เฉพาะตำบลนาคูและตำบลบ่อแก้วเท่านั้นนะครับ ในจังหวัดกาฬสินธุ์ เป็นข้าวเหนียวเมื่อนึ่งสุกจะหอม และนุ่มไม่ติดมือ และข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วเมื่อเก็บไว้ในภาชนะปิด หลายชั่วโมงจนข้าวเย็น ยังคงรักษาความอ่อนนุ่มได้อยู่นะครับ วันนี้จะพาไปดูวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนา เป็นฤดูการเก็บเกี่ยวข้าวในปีนี้ เป็นพี่น้องชาวนาทั้งสองท่านนะครับที่จริงท่านก็มีลูกมีหลานเนื่องด้วยลูกหลานจบการศึกษาไปก็ไปทำงานอยู่ที่ต่างจังหวัด ดังนั้นปีนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งที่จะต้องเก็บเกี่ยวข้าว กันทั้งสองคนนะครับ คุณลุงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี
เป็นไดเกี่ยวเขาเริ่มได้จักมือแล้วครับเกี่ยวเขามื้อ
เกี่ยวเกี่ยวอยู่เมื่อวานนี่ใช้รถครับ
บ่ อันพื้นที่เฮาจักไร่ครับ
พื้นที่เนี่ยบ่ครับ
ลุง พื้นที่หน้าเฮานี่จักไร่ทั้งหมดเลย
ประมาณเบิดประมาณ ว่าง เบิดทั้งอัน มันก็เฮ็ดหน้าโล่มเนาะเฮ็ดของน้องของเพอเนี่ยก็ประมาณยี่สิบนี่ละ
ครับ ครับ สี่สิบ
ยี่สิบครับ
ยี่สิบโอ้บ่หน่อยได้ยี่สิบไร่นี่
เออ ตัวของ
นี่คือ
ตัวของพระเจ้าก็มีหลายก็ได้ละสิบก็หลาย
ครับ บ่
เฮ็ดของน้องของลุงแน่
โอ้สิบกว่าไร่นี่ก็เยอะแล้ว ยี่สิบไร่นี่ก็โอ้ยกิน ยี่สิบไร่นี่ส่วนใหญ่เขาเฮ็ดข้าวเหนียวเฮ็ดข้าวเจ้า
ข้าวเจ้าข้าวเหนียว
อันนี้ข้าวเหนียวข้าวเจ้านี่
ข้าวเหนียว
โอ้นี่ข้าวเหนียว ครับนี่ข้าวเหนียว มันงามหลายจนล่มมันบ่ครับ
<laughs>
<laughs> มันงามหลายจนล่ม
มันงามหลาย
อืม บัดนี้เกี่ยวสองคนจังซี่โลดเป็นสิบเศร้าไร่นี่เฮาสิเกี่ยวจังไดมันจังสิหมด
จ้าง
โอ้จ้างบ่
เอาโลเกียวแล้วดิ
โอ้เอาโอ้จ้างจ้างเอารถเอารถเกี่ยวเนาะ
ลูกคอยเอาโลเกียวไปแล้ว เอาโลเกียวเมื่อวานนี้
เอาระหว่างรถเกี่ยวกับคนเกี่ยวนี่ข้อดีข้อเสียลองว่ามากันน่ะ
มันก็ดีแล้วมันแล้วไว้โลเกียว
โอ้เอารถรถเกี่ยวนี่แล้วไว้ ข้อเสียของของรถละบัดนี้
ไม่ได้ข้อสี่ได้รถก็ดี
บ่
คักอยู่
โอ้ครับแต่ส่วนใหญ่มันได้ไปตากกันบ่
ตะอยู่
ได้ตากเนาะได้ตากอืม
ครับ
เนี่ยเขางามหลายจนมันล่มครับนี่ วันนี้ล่มเนี่ยรถรถเกี่ยวนี่สิยากจังน้อยยืนบ่ครับ
เนี่ยอยู่รถเกี่ยวมันจะเอามีเบิดก็ได้อยู่
ลมๆอืม ครับหันล่มเนาะ นี่คุณลุงเกี่ยวเขานี่ก็เป็นผู้ไทยครับผู้ไทยนาโก นาโกตำบลนาโกอำเภอกุชินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ แต่ว่าเพิ่นมีนาอยู่เขต อำเภอเขาวง
ติดเขาวง
ตามที่เราเห็นในภาพนะครับเขาวงเขาวงอีหลีครับ ภูเขาอ้อมรอบตามที่เหลียวเห็นอยู่ตอนนี้ครับเป็นอำเภอเขาวงอีหลี เอาเฮาคือมีที่ดินอยู่ทางที่บัดนี้เฮาคือมาอยู่ ทางเขาวง
ที่ดินมรดกแล้วแต่พ่อแต่แม่เขาละ
โอ้เป็นที่มรดกพ่อกับแม่เนาะ
ปู่ย่าตายายเขาละ
อืม ครับ บัดนี้ดำนี่เฮาได้จ้างดำบ่ครับ
ยอดยอด
อืม
ยอดเอา
โอ้
ยอดกับว่าน
โอ้หยอด หยอดใช้หยอดกับหวานนะครับอ่ะอันนี้คือหยอดคือหวานครับลุง
ยอดเอาอันนี้
โอ้นี่หยอดนาหยอดนะครับไม่ไม่ใช่หวาน
ยอด
หยอด ค่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีนะ
สวัสดีจ้า
เป็นไงเกี่ยวเมื่อยบ่
เมื่อยอยู่
เมื่อยเมื่อยอยู่ เมื่อยนี่คือภาษาผู้ไทยนะครับภาษาผู้ไทย
ภาษาผู้ไทย
เหนื่อยแปลว่าเหมย เหนื่อยเหนื่อยอยู่ก็คือเหมยอยู่นะครับ
เหมย
ก็สิเมื่อยจังหน่อยเนาะเพราะว่าเขามันล่มเนาะ
ข้าวล้ม
ข้าวงามนะครับหรือ
ข้าวล้ม
ถ้าภาษาผู้ไทยข้าวเขาเรียกว่าเขาเห็นว่า เขา
ข้าวล้มสิ
<laughs> เขาล้ม ครับนี่ลมหนาววีวี งานนี้คิดว่าแล้วมื้อใดที่ที่เฮาเบิ่งอยู่นี่
โอ้ยหลายมืออยู่นั่นแหละ
บ่สามมื้อได้บ่
แล้วบ่สามมือ
<laughs> แล้วบ่สามมื้อนะ
นี่แม่นสี่ผู้บ่
<laughs> สามสี่มื้อเดี๋ยวติ
สามสี่มือ
โอ้หมู่บ้านเอารถเนาะ
บ้านเหนียวรถ
เพิ่นมีที่มรดกอยู่ทางที่ เขาก็เลยงาม เป็นข้าวเหนียวเขาวงที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับ
แต่นี่ก็ติดแล้วเด้
อ่า ตรงกับทางนี่เขาใส่รถเกี่ยวนี่เขาคิดเป็นไร่ไร่ละเท่าไหร่ครับ
ห้อยเห็นเข้ามีล้มกับแปดร้อย
ได้ละแปด
โอ้
ไม่
ข้าวไม่ล้มนี่แปดร้อย
ข้าวล้มนะหนึ่งพัน
เออเข้าล้มเข้าล้มเป็นในพันบ่ได้
โอ้ข้าวล้มนี่หนึ่งพันต่อไร่
แมน
ถ้าเขายืนนี่ก็คือไร่หนึ่ง
แปดร้อย
แปดร้อยบาทอืม
แพงเท่าไร
แปดร้อยบาท
โอ้ล้มแพง
ไม่ได้ก็เหลือสาวนานะ
ไม่ได้ผลเลยได้ชาวนานะไม่เท่าทำงานเพราะว่าไม่เคยเอ็ดเด้
<laughs> ปานนั้นยังโลละห้าบาทอยู่ว่าตีข้าวเหนียว
แมนแมนแมนเต้นเริ่มจากนั้นหึน
โอ้ยเนาะ
เอ้เธอมันหึนแน่
เอาเอาเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเนาะ
ชาวไร่ชาวนาไม่ได้
ครับ
จนคือเก่าชาวนานะ
จน <laughs> ขายเขาโลละห้าบาทไปซื้อมามาซ่องละ หกเจ็ดบาทสิบบาท โอ้ย
จ้างคนเกี่ยวก็วันละสี่สี่ร้อย
บัดนี้ถ้าเฮาจ้างพี่น้องมาเกี่ยวนี่มือหนึ่งตกมือละเท่าไหร่ครับคุณน่ะ
วันทั่วประเทศ
จ้างเกี่ยวนี่เดี๋ยวนี้จังเดี๋ยวนี้ตอนนี้วันเถาประมาณเท่าไหร่จ้าง มือละ
มือละสี่ร้อยวันละสี่ร้อย
โอ้ วันละสี่ร้อยนะครับวันละสี่ร้อย
จ้า
เฮ็ดเบิ้งหาคนเป็นเท่าใดสิบคนเป็นเท่าใดเนาะ โอ
ไหลเบิ้ง
้ เออ เจ้าหน้ามีแต่ขึ้นกับลง ครับ เอาเอาเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวไร่ชาวนา <laughs> ครับนี่ก็คือวิถีชีวิตของพี่น้องชาวนา มาในยุคนี้ยุคข้าวยากหมากแพง ของดีแต่ถูกที่สุดในโลกก็คือข้าว พบกันใหม่ในคลิปหน้า จะเป็นอะไรโปรดกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้บุญรักษา สวัสดีครับ